ณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะบอกเลยว่าเดือดกลางไลฟ์เลยนะคะไล่พิธีกรชายอย่างคุณต๊อบอธิวัฒน์ลงจากเวทีค่ะเพราะคุณต๊อบเนี่ยเขาพูดชื่อแก๊งนางงามผิดกลายเป็นชื่อแก๊งเวทีของคู่แข่งนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ค่ะโดยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาทางกองประกวดก็มีการนำทัพเหล่านางงามสาวมาร่วมแถลงข่าวกันอย่างคับคั่งณโรงแรมคูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพรางน้ำนะคะงานนี้ต้องบอกว่าต๊อบอธิวัฒน์เนี่ยแล้วก็แชมป์สกุลลิปปภานนท์ค่ะเขาเป็นพิธีกรดำเนินรายการดำเนินงานแถลงข่าวร่วมกันแต่มันกลับมีดราม่านี้เกิดขึ้นค่ะเมื่อช่วงหนึ่งคุณต๊อบเนี่ยเขาพูดถึงแก๊งนางงามของอิงฟ้าวราหะเนี่ยจากเดิมก็คือไม่ได้จากเดิมผู้ชมแก๊งของอิงฟ้าเนี่ยเขาชื่อแก๊งพลังใบแต่เขาดันพูดผิดเป็นแก๊งมันม่วงซึ่งมันดันไปเป็นชื่อของแก๊งนางงามเวทีคู่แข่งค่ะก่อนจะมีการกล่าวขอโทษกลางเวทีเพราะว่าเขาเองพูดชื่อแก๊งผิดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะบอสใหญ่ของเวทีมิสแกรนด์ก็คือคุณณวัฒน์เนี่ยเขามีการคอมเมนต์เดือดเลยถึงเรื่องราวนี้เดือดขึ้นมากลางไลฟ์เลยค่ะโดยบอกให้ทีมงานเนี่ยเชิญคุณต๊อบลงจากเวทีด่วนเลยพร้อมกับคอมเมนต์ฉะรัวๆเลยนะคะบอกว่าถ้างานอื่นมีพิธีกรคนนี้เนี่ยตัวเองจะไม่ไปงานอย่างแน่นอนพูดผิดอย่างอื่นอ่ะยังพอให้อภัยได้แต่นี่มันเหมือนการทำงานให้อีกแบรนด์หนึ่งแต่ไปพูดชื่อของอีกแบรนด์หนึ่งมันคืออะไรนอกจากนี้ค่ะณวัฒน์เนี่ยเขาก็ยังมีการโพสต์ลงในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะคนที่พูดชื่อแก๊งนี้ออกมาได้ต้องเป็นคนวงในและลึกซึ้งกับเวทีนั้นเพราะว่าคนข้างนอกผิวเผินอ่ะบางทีก็ไม่รู้จักชื่อแก๊งอยู่แล้วใช่ไหมคะคือคนข้างนอกเนี่ยยังไม่รู้ชื่อนั้นเลยด้วยซ้ำแต่พิธีกรคนนี้รู้ลึกรู้ดีและพูดได้เต็มปากถึง2รอบอีกข้อความหนึ่งค่ะระบุว่าเข้าใจแล้วพิธีกรสิงอยู่ในเว็บต้องห้ามมาตั้งแต่ปี 2017 กดไลค์กดแชร์ตลอดสรุปพูดผิดหรือตั้งใจพูดหรือใครให้พูดอย่ามายืนแบ้วย้อแมวขายกลับเพจไปได้แล้วครับเขาก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะคุณต๊อบอธิวัฒน์เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทาง Facebook ระบุว่าจากกรณีวันนี้ ที่มันเกิดขึ้นในงาน Press Conference and Gala Dinner เนี่ยบนเวที Miss Grand กรุงเทพมหานคร 2023 กระผมนายอธิวัฒน์ธีระนิธิสนันท์ได้พูดถึงชื่อแก๊งนางงามไม่ถูกต้องบนเวทีโดยไม่เจตนาและด้วยความไม่เป็นมืออาชีพนี้จึงเป็นผลทำให้เกิดความไม่พอใจแก่คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลรวมถึงทีมงานเจ้าของเวทีคุณแอมน้องๆนางงามมิสแกรนด์และผู้ที่เกี่ยวข้องบรรดาแฟนคลับของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกคนกระผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งและอยากขอโทษกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งนี้ผมขอสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคตผมจึงขอน้อมรับความผิดพลาดในครั้งนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวอธิวัฒน์ธีระนิธิสนันท์เขาก็มีการลงชื่อไว้แบบนี้นะคะด้านคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนนางงามหลายคนค่ะก็ต่างพากันเข้ามาให้กำลังใจไปยังคุณต๊อบนะคะโดยมองว่าเอาจริงๆเนี่ยความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้เสมอให้จำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนในการแก้ไขปรับปรุงในครั้งต่อไป ผิดพลาดแล้วก็ขอโทษนะว่าเป็นมืออาชีพ ในขณะที่บางส่วนก็มองว่าอ้าวต๊อบก็เป็นคนพูดเองว่าทำการบ้านมาอย่างดีทำไมถึงยังพูดผิดไม่ใช่ครั้งเดียวมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมัน2รอบแล้วคนก็สงสัยแบบนี้นะคะแล้วดันเป็นแก๊งชื่อจากเวทีคู่แข่งด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันก็มีฝั่งสองฝั่งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ให้กำลังใจว่ามันเกิดผิดพลาดกันได้อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าอ่ะไหนบอกทำการบ้านมาดีแล้วไงมันก็เลยมีดราม่ากันไปนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม